บ๊ายบายแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ มันหนา
มันอยู่กันหลายมื้อบ่กอด
บ่
เออ
เอ้าค่อยกอดนำแหน่ซะค่อย
ไปเนาะ
สิบ
กอดนำแหน่
วันที่
ขอบคุณน้อง
สิบเก้าไปน้ำเขาเจ้าอยู่ แล้วก็สิเลยไปกรุงเทพเลยเด้
อ๋อ
พอกันอีกเที่ยหนึงน่าจะวันที่หนึ่งเลย
โอ้ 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 โดนคัก
เดี๋ยวยี่สิบสี่ยี่ห้าก็จะไปเชียงใหม่
อั่น
เพราะว่า
งานภาคเหนือเนาะ
แมนค่ะ มีงานอยู่ฝุ่นพอดี
งานอยู่ภาคเหนือพอดี เดินทางปลอดภัย
เดือนหน้าอยู่เที่ยววันที่หนึ่งมันนี่สองนี่สองไล่ไปหอดกลางเดือนก็อยู่กรุงเทพฯเลยได้เดือนน่ะ
อ๋อ
มันมันมีแต่โซนหุ่น
บ้านนอกเรามัน มัน มันหน้าฝนเนาะ
แม่นค่ะ
บ้านนอกเราหน้าฝนมันก็เลย
หาเงินหาเงินหมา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 นสู้สู้
บ่มีไผอันนี้ พู้นแหล้ว
ไม่แน่โอดเอา
ช่างไฟ ยังเขาไม่อยู่มันคนละช่าง อันนี้สิแล้วมือใดนะ
สี่ห้ามื้อ
สิหามือแล้วคือใส่งานได้เลยแม่นบ่
แม่นครับ
ติดจอขึ้นพร้อม
ครับ
จอสิเอาไปงานมืออื่นน่ะคือเอาจอซุมเก่า
แม่น
เอาแต่จอกลางไป อันนี้คือบ่ต้องยุ่งเลยบ่ต้องใส่ครับ เอาแต่จอกลางไปแล้วก็เอาอั่นเอาคันไฟโล่เข้าไปคัน
ครับ อันน่ะ
คันใหม่เอาตัวคันใหม่คันใหม่เออคันน่ะเวทีเขาเจ้ามันสิบเอ็ดห้องมันสิบ่ได้ใส่มันสิไปตัดออก
ครับ
บัดนี้เอาป้ายคณะป้ายคณะซ่อมไปป้ายคณะของเขาเออเอาไว้เช็คไฟเบิ่งดูป้ายคณะเรียบร้อยแล้วรถเครื่องปั่นเอาไป
ไป
ผู้ใดครับ
ไอเกีย
รถบัสไปสองคันเขาเจ้าใส่บ่แล้วบ่
ได้แล้ว
ก็จะเอาอันหนังมาใส่ให้พ่อได้นั่งก่อนว่าซั่นมันบ่ทันได้เลี้ยวเพิ่นว่ามันพ่อเพิ่นตาย
อ๋อ ที่ว่าเข้าโรงบาลนั่นโอ้
แม่น
มื้อเลามาเอาบ่เลาเว้าอยู่
แม่น
ต้องฟ้าวไปโรงบาล
ล่ะตาบ่ฮอดบ่ได้ตักบาตรสิตักบาตรมื้อคืนเราก็ฟ้าวขึ้นมาเฮ็ดรถ
อ๋อ
ฟ้าวมาเห็นหมอรถ ยังมาส่งยังมาส่งเกือบกับบ่ใส่
อ้าว มา มาแล้ว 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 เห็นเขามาก็อยากมา
อยากมากก็
ไปนำบ่ เอ้ย เบิ่งแหน่ มาส่งหลานไพร่เพิ่น
สายไฟมันไปอันขอดเอาพ่อไว้หั่นบ่อันนั้นบ่เอาลง อย่าว่า
มาส่งหลานไพร่เพิ่น
มันบ่วางใดก็สิวางต่อมันก็สิใหญ่ออกแล้วตัวปานนี้กูเห็นเป็นปีแล้ว
แต่ว่าอยู่กอไผ่นะมัน เพราะว่ามาเอาอั่น
ลงมานี่เฮ็ดอันยามมื้อเช้าเอาแม่งอันนี้มันคือจั่งหลายแท้ซั้นเดะ
เอากูไปหาทำไมฮะอีโม่
ไปแม่เดี๋ยวนี้
ไม่ไม่แม่โทรไปหากูส่งไปกู
ไปแม่เดี๋ยวนี้ ก็ไปไปหน่อย
อ้าว
ไปที่เดี๋ยวนี้
ข้อยคือบ่มีแฟลช
พญโกก็จนว่าได้โดดกำแพงเลย
เป็นหยังแม่ล่ะ
ขั้นต่อ
ตอนอันแม่งเหลียงๆที่มาตอมห้องอยู่นี่ไหม
อ๋อ อืม
ก้นเหลียงๆการดำเหลียงนี่
อืม ทำงานจนนาทีสุดท้ายเนาะ ไปไสล่ะ
โคราชบ่ค่ะ อำเภออิหยัง
แม่น
แก่งสนามนาง
แก่งสนามนาง
อิหยังอิหยังวัดอิหยังอิหยังกระบือกระบือนี่
แก่งสนามนางอยู่ทางบ่ทันได้ฮอดเขาโคราชดอกอยู่ทางเฮานี่บ่แม่นติ
นี่หย่อนหย่อนนี่นี่ฝากธิดาไปหน่อยเดียว
รับจอบ จอบแล้วก็จ้างไปตั้งแต่ตอนโควิดแรก
ป๊าด อั่นเบาน้อยเอาตลกออกไปมาเมื่อคืน
ค่ะ
ฝนบ่ห้ามตก
ฝนบ่ตก
ฝนก็บ่ตกฝน
เจ้าของ
คือจั่ง
ก็บ่ตก
ก็
คือจั่งรินอยู่เดะ อั่น ช่วงหนึ่งแต่ว่าก็บ่ได้แบบตกแหม คนหลายคัก
เดี๋ยววงเดียวแม่นสิสิปิดอยู่เดี๋ยวมาผู้ใดบ่เนี่ยมันบ่
ปิดเบิดแล้วค่ะบัดนี้
ปิด เขาก็ก็เอาแขนแขนคักเนาะ
ปีกายนี้ก็ ก็มันก็แจ้งเตือนว่าปิดมื้อนี้เดะ ปิด ปิด ปิดมื้อวานนี้เดะค่ะ เพิ่นปิดสองปีแล้ว สี สีรถบัส สีชมพู
แต่กี้คันนั้นมันเป็นสีเขียวอีเจเด็ดแม่เอิ้น
คันนั้นต้องเอาฝ้าออกหมดบ่ต้องเฮ็ดราวราวเทิงเพดานรถคันของไอ้เปาเฮ็ดคือคันนี้เฮ็ดเห็นบ่คันนี้มันโล่ง
บ่ต้องมันจั่งบ่มีหม้องห้อยว่าติ
เออ มันห้อยระโยงระยาง
เอาไปหยัง
คันนั้นคันของพ่อใหญ่เปาของพ่อใหญ่ที
ของไอ้เปา
เอาของพญาทีที่
ของนางที่อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นเพิ่นคือว่าสิมามื้อนี้
ใช่ปะมา
ไปแล้วค่ะ
จ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
มาทำเรื่องอะไรเรื่องรถจ้ะ
แม่รัด